เสนอเมนูน้ำพริกไข่ต้มครับผม มีใครเคยกินเคยทำบ้างครับผม ย่างพริกหอมกระเทียมครับผม เอาไปย่างไฟครับผม ย่างไฟเสร็จก็แกะเปลือกออกครับผม เกลือครับผม พริกหอมกระเทียมครับผม ที่ย่างไฟไว้ครับผม มาตำหรือโขลกรวมกันครับผม แค่พอหยาบหรือละเอียดครับผม เสร็จเรียบร้อยก็ชูรสครับผม ตามด้วยไข่ครับผม ไข่ต้มครับผม จะไข่เป็ดไข่ไก่ได้หมดครับผม ใส่ไปสามลูกครับผม ค่อยๆบดครับผม บดไข่ให้ละเอียดครับผม ค่อยๆบดหรือตำครับผม ให้ละเอียดพอสมควรครับผม จากนั้นตามด้วยปลาร้าครับผม นิดหน่อยครับผม ตามความชอบครับผม หนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ครับผม หรือว่าหนึ่งทัพพีครึ่งทัพพีครับผม ประมาณนี้ครับผม ตักใส่ถ้วยครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับผม ตามด้วยน้ำล้างครกนิดหน่อยครับผม บ่ดีเยอะครับผม น้ำแค่นิดหน่อยพอครับผม ต้นหอมผักชีครับผม โรยหน้านิดหน่อยครับผม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม ลองทำกันดูได้ครับผม